สวัสดีค่ะกัลยากรนาคเอี่ยมค่ะ วันนี้อีทอยู่ในช่วง Giff Winner เพื่อคุณเป็นที่หนึ่งค่ะ เป็นประจำเช่นเคยนะคะ ที่เราจะมาพบกันที่โรงแรมอินทราแห่งนี้ค่ะ และแขกรับเชิญวันนี้นะคะ ท่านก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากเราค่ะ กับความคิดที่ว่าเพราะความกลัวจนทำให้มองหาโอกาส น่าสนใจใช่ไหมคะ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เราไปพบกับวิทยากรคนพิเศษของเราพร้อมๆกันค่ะ
วันนี้ฉันจะมาพูดเรื่องเพราะกลัวความจนจึงมองหาโอกาสค่ะ จริงๆแล้วดิฉันสมัคร Giffarine มาคือไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ เพราะว่าฉันไม่ได้เรียนหนังสือ ฉันเรียนหนังสือไม่จบป สี่ พอ upline มาชวน ฉันก็บอกว่าฉันทำไม่ได้ ทีแรกก็ทำควบคู่กับขายข้าวแกงไป เพราะว่าดิฉันขายข้าวแกงขายของชำจากที่เราไม่รู้หนังสือเลย ก็พอเราคิดว่าเราจะตั้งทำงานอย่างแท้จริงเราก็พยายามเข้าไปเรียนกศนค่ะ พอเราเข้าใจแล้วเราก็ ขยายงาน ทำงานอย่างต่อเนื่อง เพราะว่างานตรงนี้มันเป็นงานของเรา เราคือเราเป็นเจ้านายตัวเราเอง ความสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันอยู่ที่ตัวเรา เคล็ดลับที่จะให้เราสู่ความสำเร็จหรือว่าเราทำให้มีรายได้มากอยู่ที่ตัวเราเองเนี่ยค่ะ ขยันมุ่งมั่นและอดทน เข้าการเรียนรู้ทุกรูปแบบ เราเข้ามาตรงนี้เราเป็นผู้ให้ เราไม่คิดว่าเราเข้ามาเราจะไปหวังผลตอบแทนจากใคร แต่เราอยากให้คนที่เดินตามเรามาประสบความสำเร็จ แล้วเราก็จะได้ใจเขาค่ะ วันนี้ถ้าคนที่ไม่มีความรู้เลย หรือว่าอายุมากแล้ว ทุกท่านกำลังคิดบั่นทอนตัวเอง บั่นทอนตัวเอง แต่ถ้าวันนี้ทุกท่านคิดว่าทุกท่านต้องการประสบความสำเร็จ ทุกท่านเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ ทุกท่านได้เลย เพราะว่ามันเรื่องความรู้หรือว่าอายุมากแล้วไม่เป็นอุปสรรคนะคะ เพราะว่าป้าจุกจะบอกเลยว่าป้าจุกทำ Giffarine มาตั้งแต่แก่ยันสาว จากที่เราไม่เคยมีรถเราก็มีรถจากที่ไม่เคยมีบ้านสวยๆอยู่ราคาเป็นล้านๆเราก็ทำได้ ได้เที่ยวต่างประเทศ เราไม่คิดว่าตัวเองอ่ะจะขึ้นเครื่องบินได้ และสิ่งสุดท้ายคือเป็นมรดกให้กับลูกได้ เป็นมรดกได้ เพราะว่าฉันห่วงลูก เพราะว่าฉันไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย ฉันไม่มีนาให้เขาเช่า ฉันไม่มีบ้านให้เขาเช่า แต่วันนี้ทำ Giffarine ไว้ เรามีเครือข่ายมากเท่าไหร่ นั่นคือทรัพย์สินของเราที่เราจะสามารถโอนให้กับทายาทเราได้ ให้กับลูกเราได้ค่ะ